มาเล่นไลน์เรนเจอร์นะครับ ผมก็จะมาสุ่มกาชากันนะครับ นะครับ เรามาสุ่มร้อยห้าสิบนะครับ ครั้งหนึ่งครับ ครั้งหนึ่งครับ ครั้งหนึ่งครับนี่นะครับ โอ้ใช่ครับนี่ครับตัวไม่มาครับตรงนี้ครับ จะได้อะไรครับ เจอแล้วครับ ปูแมวครับ ปูแมวครับปู ปู น่านได้แปดดาวตัวใหม่ครับ นะครับ แปดดาวตัวใหม่นะครับ ก็ไปลองดูกันนะครับ อืม ไม่ดีหรือเปล่าครับ ผมก็จะเอายังไงดีเนี่ย เอาตัวไหนออกดีตัวนี้อะไร ก็จะจัดทีมนี้นะ ออกดี ก็ขอ จัดไว้อย่างนี้นะครับจัดดูนะครับ ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ครับ แต่ที่สำคัญครับ โปรดแชร์ด้วยนะครับ